มารร้ายคิดจะฆ่าข้างั้นเหรอช่างไม่รู้จักประมาณตนซะเลยวันนี้ข้าจะทำให้เจ้าเป็นฝุ่นธุลีดวงวิญญาณถูกทำลาย นางปีศาจได้ตนนี้คิดไม่ถึงว่าเจ้าจะกล้าสู้กับแม่
ลูกเคยทูลว่าถ้าเสด็จแม่ทำร้ายจินมี่อีกลูกคงจะนิ่งเฉยต่อไปไม่ได้เหตุใดเสด็จแม่จึงไม่ยอมวางมือจากนางสักที
เพราะนางสารเลวพูดนี้นำความวิบัติมาให้ดินแดนสวรรค์ทำให้เราสองแม่ลูกขัดแย้งกันที่แท้นางก็แค่ขยะเช่นแม่ของนางข้าจะส่งนางไปอยู่กับแม่ของนางต่อให้เป็นเจ้าก็รั้งข้าไว้ไม่ได้
เสด็จแม่ จินมี่น่ะ นางเป็นของลูกแล้ว
เจ้าว่าอันใด ช่างเหมือนแม่ของเจ้ายิ่งนะไร้ซึ่งยางอาย
จินมี่ นางมีเลือดเนื้อเชื้อไขของลูก
เมื่อใดกัน
น่าขยะแขยงนางมารร้ายพูดนี้เจ้ากล้าพูดปดหน้าประยศเช่นนี้กับข้าเชียวเหรอ วันนี้ต่อให้นางมีเลือดเนื้อเชื้อไขของเจ้าข้าก็จะฆ่าไปพร้อมกันเลย เจ้าถอยไป
เฟิงหวง
ถอยไป
เฟิงหวงเฟิงหวง เสียปลาน้อย
หลุดปี
ตู้เหยา
ฆ่าคนรักของข้าพยายามฆ่าลูกสาวของข้าไม่มีแค้นใดยิ่งใหญ่เท่าครั้งนี้
เสด็จแม่
ฟังหวงฟังหวง สุยเอ๋อสุยเอ๋อ
ท่านเทพวารี เสด็จแม่ ได้ฆ่าอดีตเทพธิดาบุปผา และยังทำร้ายจินมี่อีก ได้ทำผิดอย่างใหญ่หลวงนะ ความแค้นของท่านเทพ ซีเฟิงคนนี้ขอยอมรับโทษแทน ขอเพียงท่านเทพ ได้โปรดไว้ชีวิตเสด็จแม่ด้วย
左手握大地，右手握着天。
ท่านแม่บุญธรรม
朝闻列出了释放的闪电，
ในที่สุดกรรมก็ตามสนองนางแล้ว
คุกผีสัว
把时光匆匆兑换成了年，算前世如所不见。左手念着花，右手握着剑，眉间落下了一万片洒雪。你的啊，那是我。
เรื่องนี้ยังไม่ถึงตอนสุดท้าย จินมี่ เจ้ารอข้าก่อนเถอะ
พ่อ ท่านพ่อ
ฝันร้ายอีกแล้วเหรอ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวพ่ออยู่ข้างเจ้า
ท่านพ่อ ท่านแม่ของข้า ท่านแม่ข้าถูกเทียนโฮสังหารจริงเหรอ ข้าอยากแก้แค้น ข้าต้องการแก้แค้นให้โรโรและท่านแม่ของข้า
แก้แค้นอันใด อยากตายอีกงั้นเหรอ เวลานี้นางได้ถูกจองจำไว้ที่คุกผีสัวแล้วสวรรค์จะลงโทษนางเอง
ท่านแม่ โรโร ท่านแม่ โรโร
กริดเล่มนี้ทำจากน้ำแข็งคาราวไล ตอนที่หล่อหลอมมันขึ้นมา ได้เอาปราณบำเพ็ญครึ่งหนึ่งใส่ไว้ในนั้นเจ้าเอาติดตัวไว้หากพบคนเจตนาไม่ดีต่อเจ้าจะได้มีอาวุธป้องกันตัว
ปราณบำเพ็ญครึ่งหนึ่ง ท่านพ่อ ฉะนั้นดวงวิญญาณของท่านพ่อ ดวงวิญญาณท่านพ่อก็คงสูญเสียไปมากใช่ไหม
พ่อไม่เป็นไร เก็บไว้ให้ดีเถอะ
痛不过这心扉，愿只愿余生无悔，随花香远飞。
มี่เอ๋อ อากาศกลางดึกหนาวเย็นจะเพิ่งฟื้นตัวเหตุใดถึงเดินออกมาเช่นนี้
一壶清酒，
เซียนปลาน้อยบาดเจ็บเพราะข้า
一生千回。
ข้าเลยอยากมาเยี่ยมเจ้า
เรื่องเล็กน้อยไม่เป็นไรหรอก
一念来回，度余生无悔意。
ไม่รู้ว่าเซียนปลาน้อย เคยสัมผัสโดนตัวหญิงสาวมาแล้วกี่คนเหรอ
一场回忆，生生灭灭，
ข้าหาได้เป็นคนปล่อยเนื้อปล่อยตัวเช่นนั้นไหม
了了心扉。再回首，前尘新旧
ในเมื่อได้มั่นหมายกับจินมี่แล้ว ก็ไม่เคยสัมผัสโดนร่างกายของหญิงสาวใดอีก
余味。愿这梦想的时光
ที่แท้ ก็เป็นข้าเองที่ปล่อยเนื้อปล่อยตัว
เหตุใด มี่เอ๋อ
枯萎，
ถึงได้ถามเช่นนี้ล่ะ
待花开之时再醉
ข้าได้ทำสิ่งใดไม่ถูกเหรอ
一回。愿这生生的时光
เทียนโฮฆ่าแม่ของข้าไป บัดนี้
不再
ถือว่าเราทั้งสองได้ประสบเรื่องเช่นเดียวกัน
再回首，前尘新旧
ยังไม่รู้ว่าเสด็จพ่อจะลงโทษนางยังไง
余味。
นางเป็นแม่ของสวีเฟิง จากนี้จะเผชิญหน้ากับสวีเฟิงได้ยังไง
บุญคุณพ่อแม่
一生
ยิ่งใหญ่ที่สุดในใต้หล้า
一念来回，
บุญคุณพ่อแม่
度余生无悔。
ยิ่งใหญ่ที่สุดในใต้หล้า
一场回忆，
บางเรื่องเจ้าอย่าคิดไปเลย ยกให้เป็นเรื่องของข้าเถอะได้ไหม
生生灭灭了了。